พี่ดูมันดิ เจ้าจุกใจเย็นๆเดี๋ยวสำลักน้ำใจเย็นๆเห็นไหมของเล่นชอบไหมชอบไหมชอบของเล่นไหมเจ้าจุกระวังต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 ก
เมื่อกี้ผม
โอ้โหตกใจหมด ระวังตก บอกระวังตกอ่ะ
ตกนี้สูงนะเจ้าจุก
ทุกคนเรื่องนี้ คิดถึงแม่ไหม แม่ตอนนี้ที่ไหนไม่รู้เนี่ยแต่ว่า
เหมือนมีอะไรมารบกวนเราอีกแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้ว คุณเก๋ ของไม่ตก เหมือนรู้ที่เลยเฮ้ย
จุกใคร
จุกใคร
จุกไปไหน
จุกไปไหนจุก
เอา พี่ใครวะ จุกหายไปแล้วพี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมกับน้องกินอ่ะ ขึ้นมาหาเจ้าจุกหรือเจ้ากุมารน้อยพี่นะซึ่งเรามีน้ำแดงมาถวายเจ้าจุกนะพี่นะ แล้วก็ของเล่นที่ผมเคยบอกไว้คือจะเอาของเล่นมาให้น้องพี่นะ ซึ่งวันนี้ผมก็เอามาตามที่เคยบอกไว้แล้ว นี่ ของเล่นรถเป็นรถแข่งนะพี่นะก็ ซื้อมาตามที่เรามีทุกคนนะก็
น้องเล่น
ไม่รู้ว่าจะเจอเจ้าจุกหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกุมารที่ให้โชคลาภ
ให้โชคกับผู้คนมาแล้วนับไม่ถ้วนอ่ะ เสียงอะไรวะ
พี่ๆมีเสียงเหมือนใครมีคนโยนขวด อยู่ด้านหลังผมไม่รู้ว่าใครนะ
ดังเป้งเลย
ช่างมัน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสองคนจะเดินทางไปหาเจ้าจุกกันตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้ว
ใช่
เดินทางไปอีกประมาณ500 เมตร <laughs> พี่ๆครับ ก็ ไม่เป็นไร ก็ให้เป็นคนดีแล้วกันถ้าเป็นคนนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าใช้วิจารณญาณการรับชมพี่ๆนะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เราไม่บังคับให้เชื่อแต่ เราจะ เขาเรียกว่าอะไรให้พี่ได้เห็นได้รู้ไปด้วยกันว่าสิ่งที่เราเจอนั้นเป็นสิ่ง
ดีแบบ
ลี้ลับหรือว่าป่าอาถรรพ์ที่นี่มันมีเรื่องแปลกๆมากมายพี่ๆ ไปครับผมเดินทางไปหาเจ้าจุกกันไป let's go ไปครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะมีเสียงเป็นพวกรถเอนดูโรหรือว่าวิบากขึ้นเขาอะอยู่ไกลมากพี่บนยอดเขาแต่ว่าเสียงมันสะท้อนมาถึงเราเลย
พี่แฝด ผมไม่ได้เดินตามพี่แฝดเลย มาละ
ไป
มีแฝดเล็กอาสาขอถือน้ำเองนะความจริงผมจะช่วยถือนะแต่เขาไม่ให้ผมถือ
กิด ถือได้ไม่ได้แค่นี้เองทุกคน น้ำของเรียน ก็
หน้าไป
เฮ้ยกิด
เสียงเหมือนฮอ
ลมแรงมาก
เสียงลม
ลมแรงมากพี่ๆ ไม่รู้ว่าทำไมถึงพัดแรงขนาดนี้เพราะว่า เราเข้ามาถึงเขตของเจ้ากุมารหรือว่าเจ้าจุกหรือเปล่าอู้
เจ้าจุก พี่
ลมแรงมาก
ครับเมื่อกี้เสียงลมพัดแบบแรงมากเลย
ลมแรงมากพี่ๆเมื่อกี้
ได้ยินเสียงเข้ามาเลย พี่ได้ยินเสียง ตอนนี้เสียงเอ็นดูโรมันก็ดังขึ้นอีกแล้วนะ ตอนนี้พี่แฝดเล็กก็มาไม่สนใจละผมก็ เดิน ดู ข้างหลังคอยระวัง ข้างหลังนะ
กิด ถึงแล้วกิด พี่ๆตอนนี้เราก็ ถึงยังจุดที่เจ้าจุกหรือว่าเจ้ากุมารน้อยอยู่นะพี่นะ เฮ้ย โอ้จามเฉยเลยกิด
วันนั้นที่เรามาเจอ รอยตรงนี้แหละ ที่มีรอยหมีข่วนเนี่ยเต็มไปหมดเต็มต้นเลย
มันคล้ายๆหมีหรือว่าเสือโคร่งพี่ๆมันข่วนไว้เป็นรอยหมดเลย
ก็คาดว่าน่าเป็นสัตว์พวกนี้แหละ
เพราะว่ามันทำการปีนต้นไม้ต้นนี้เพื่อไปเอากินผลอะไรสักอย่างหรือเปล่า น่าใช่พี่นะ มา เจ้าจุก
ตอนนี้ก็ถึงที่ของเจ้าจุกอยู่แล้วเลย
เองอยู่ไหมพี่มาหามาเยี่ยมมาเที่ยวหาเอาของมาให้กินด้วย จุก
เป็นกำลังติดตามที่เจ้าจุกอยู่เลย
ใช่ เจ้าจุกเอ้ย อยู่เปล่า พี่มีเสียงวิ่ง ข้างๆป่านะ กิดอยู่เสียงอะไรกิด จุกเอ้ย อยู่เปล่า เหมือนจะมีแบบมีขวดโยนแกล้งเราหรือเปล่าหรือว่าโยนแบบให้เราแบบตกใจหรือเปล่า
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรกิด
ไม่รู้เสียงอยู่ข้างในนั่นน่ะ
เสียงอะไร
อ๋อ
ใคร อยู่ข้างใน
ไม่รู้ว่าอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่รู้
เหมือนเจอ
คิดอะไร
เหมือนเมื่อกี้จะเจอใครไม่รู้วิ่งไป
มาช่างมัน กิดมาอยู่นี่มาถวายของเจ้าจุกดีกว่า
ใช่ เรา อย่า โฟกัสสิ่งที่เราจะนำมาให้ดีกว่านะ
ใช่
ทุกคนเราจะไป โฟกัสกับสิ่งที่มันรบกวนเรา
ใช่อย่าไป
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องตรงนี้นะ
ทุกคนครับจะขออภัยด้วยจะเสียงพวกเอนดูโรหรือวิบากรถวิบากมันดังมากเลยทุกคนนะดังลั่นป่าเลย วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะพวกเขาจะมาขึ้นเขากันไหมพี่นะ นะมีเสียงไม้โยนไม้แล้ว
พี่ มันมีเสียงออกมาอีกแล้วนะ
มาคิดมาถวายคนละขวด
เป็นแกะ เป็นขวดแล้วตักใส่หลอดให้เขา
ผมเอาของเล่นมาให้ด้วยทุกคน
เราก็ได้ทำตามที่เราได้บอกไว้แล้วนะครับ ว่า
จุกไม่ต้องแกล้งแล้วถ้าออกก็ออกมารู้ว่าเองอยู่นี่ เนี่ยพี่เสียงวิ่งปะ
ใช่ได้ยินเสียงลั่น
ชอบเหมือนว่าน้องมันชอบแกล้งชอบตบมือชอบโยนขวดชอบแบบว่าวิ่งรอบๆเราให้เรากลัวให้เราตกใจพี่นะ
ตรงที่ตรงนี้เลยนะ
เหมือนกับน้องเป็นคนขี้เล่นพี่
นี่นะ เดี๋ยวผมจะ ทำการถวายให้เจ้าจุกกินนะ
นี่ปะ น้องบอกว่าขอบคุณนะขอบคุณนะ
เดี๋ยวถวายคนละต้นเลยนะ ตรงนี้แล้วกัน
ต้นเดียวกันเลยคิด
ต้นนี้กันเลยใช่ปะ
เอากล้องมาพี่ ขอผมได้โชคบุญโชคลาภเด้อเจ้าจุก
นี่ผมก็ถือสองกล้องเลยนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการถวายให้เจ้าจุกหรือกุมารแล้วนะ
ใช่มีของเล่น ให้น้องจะเล่นนะแล้วก็เป็นน้ำ
ของเล่นที่เรานำมาให้
ที่นำมาให้น้องนะคนละอย่างเลยแต่ว่าสีเดียวกันนะ ก็
แบบเปลี่ยน รสชาติ การกินบ้างนั้นมันออกซาซานะแล้วก็เอาแบบธรรมดามาให้ด้วย
ใช่ ใช่ มาเราไปนั่งพักก่อนรอเจ้าจุกมาไป โอเคทุกคน
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็กับพี่แฝดเล็กนะครับก็ได้มาทำการนั่งพักรอเจ้าจุกละ ต้นไม้ต้นนี้นะที่ผมเห็นเจ้าจุกรอบแรก
นี่ ต้นนี้เลยที่
เห็นปีนอยู่ข้างบนนู่นนะ
ผม เองก็มาครั้งแรกที่ผมมาเจอเจ้าจุกก็ต้นไม้ต้นนี้เลย อยู่บนยอดพี่ผมไม่รู้ว่า น้องไม่กลัวหรือไงคือแบบว่า
แล้วขึ้นไปสูงมากนะ
เก่งนะเก่งมาก เดี๋ยว เราจะ นั่งรอเจ้าจุกกันตรงนี้
ก็จะ นั่งรอเจ้าจุก
ผมเชื่อว่า เจ้าจุกเนี่ยอยู่นี่แหละ บริเวณนี้แหละที่เราพักนี่แหละ น้องจะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละตามต้นไม้ตามเถาวัลย์หรือว่าเมื่อกี้ที่แกล้งเราคือโยนขวดเอยตบมือเอยทำเสียงแปลกๆออกมา เป็นคนขี้เล่น แล้วก็น้องบอกน้องเหงาอยากมีเพื่อนอยากมีคนเล่นด้วยน้องแบบ ก็คืออยู่ตัวคนเดียวมันรู้สึกว่า มันลำบากนะ การใช้ชีวิตลำบาก แต่ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้น้องอยู่ยังไงของกินเนี่ยมีคนมาถวายตลอดเลย อาจจะทำให้น้องอยู่รอดเพราะว่าของถวายนี่นะพี่นะ
ผมว่านะ
ได้ยินไหมกินได้ยินไหม
ได้ยิน
เสียงหัวเราะมาแล้วพี่ ได้ยินไหม
ได้ยินอยู่แถวบริเวณนี้แหละ
ห้ามองดีดิ อยู่บนเถาวัลย์บนเถาวัลย์ก็ไม่อยู่อะพี่
บนเถาวัลย์ก็ไม่อยู่แล้วพี่ เฮ้ย เหมือนมีเสียงอะไร
มีเสียงอะไรจับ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 กินอะไร เจอไหมกิน
ยังไม่เจอ เสียงเหมือนได้ยินอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นะ
ใช่
จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บอยู่ข้างหน้า
ลมพัดแรงมากทุกคนดูดิอยู่ลมก็พัดดูดิ
เล็ก
เฮ้ย พี่
เฮ้ยจุ เฮ้ยมีตัว
มึงมากินน้ำเลยพี่
โอ้กินสองขวดเลยอะกินสองขวดท้องเลย
ดูดิ โอ้โหยกสองขวดกินเลยพี่ มันจะหิวมากเลยดูดิ เดี๋ยวเปิดกล้องหน่อยดูพี่ดูเปิดกล้องหน่อยดู พี่ดูมันดิ จะจุกใจเย็นๆเดี๋ยวสำลักน้ำใจเย็นๆเห็นไหมของเล่นชอบไหมชอบไหมชอบเล่นไหม
เล็ก เขาชอบของเล่นใหญ่เลยนะแกดูแล้วเนี่ย
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบ เป็นไงเป็นไง ครับตอนนี้
เล่นเป็นไหมจุกเล่นเป็นไหม
เจ้าจุกก็ชอบใหญ่เลยนะรถเนี่ย
ดูดิ ดูดิ พี่
เขาบอกว่าชอบชอบชอบนะ โอ้โห่
นี เป็นไงชอบไหม
ความสุขดีนะเด็ก อยากได้เพิ่มอีกไหม
จุก เอาไปเล่นนะเอาเล่นนะพี่ซื้อมาให้เล่น นี่เป็นไง แล้วจุกชอบไหมพี่ แล้วกินอะไรบ้างอย่างเนี้ยกินแค่น้ำเหรอ
มันเป็น รสดีนะทุกพี่
เฮ้ย เฮ้ย
ชอบใหญ่เลยชอบชอบ
ชอบชอบ
กินทีเดียวสองขวดเลยเหรอ
ทุกคนกินทีเดียวสองขวดนะทุกคนนะ
แบบสองรสมารวมกันเลยนะ
มาจะจุกแล้ว ยังมีพวกไอ้ หมอผีตามมาอีกไหม ใช่เหรอ
มาออกมานั่งคุยกับพวกพี่ๆก่อน
มานั่งคุยตรงนี้มานั่งตรงนี้มา แล้วนี้ก่อนอันนี้ไปไหนมา ก่อนอันนี้ไปไหนมา
ไป เลขก็วันนั้นน่ะที่กูมาใช่ไหมมาคนเดียวมาหาแกเขียนเลขให้กูด้วย
ใช่เหรอ
เลขแบบเหมือน เลขแบบเหมือนอันเนี้ย แม่นางอันเนี้ยที่อยู่กับผู้ทรงศีลน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
กิจ
ฮะ
เจ้าจุก พี่รู้สึกว่ามี ใครกำลังแอบมองหรือเปล่า
กูว่ารู้สึกแปลกๆนะ
ฮะ
เหมือนคอยจ้องดูเรานะ
เจ้าจุกมีใครตามเจ้าจุกมาหรือเปล่า
เหมือนมีใครจ้องดูเราอยู่อะซุ่มดูเราอยู่อะ
รู้สึกแปลกๆพี่นะ ไปแล้วจุกไปเลย
อะไร ตอนที่เรา
อ้าว พี่ เจ้าจุกไวมาก
ขึ้นไปข้างบนอีกแล้วนะ
<laughs> ดูดิ ไวมากพี่แล้วมันก็สูงมากถวันต้นเนี้ยขึ้นมันได้ยังไงวะ
ตอนขึ้นไปแบบไม่ให้ส่งให้เสียงเลยนะ
ใช่เจ้าจุกระวังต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 ก
เมื่อกี้ผม
โอ้โหตกใจหมด
สนนะพี่ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ข้างล่างอยู่เลย
มา กิดเราตั้งกล้องอย่างนี้แล้วก็อยู่ข้างล่างเจ้าจุก
ได้ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ข้างล่างตก
แต่ผมเมื่อกี้รู้สึกว่า มีบางอย่างแปลกๆเหมือนมีคนกำลังจ้องมองเราอยู่พี่ๆผมก็ไม่รู้ว่าใคร
ตัวอะไรเนี่ย
เจ้าจุกระวังตก ระวังตก บอกระวังตกอ่ะ
ตกนี้สูงนะเจ้าจุก
ดูดิดูเขาเล่นดิ
ดูมีความสุขนะเล่นบนกิ่งไม้
เล่นพี่เลนมากพี่อยู่ดิดูขย่มทวัน
ย่า ย่า กับ
แล้วก็เป็นความสุขของน้องจุกนะเราก็ ตักเตือนไม่ได้เขาก็เล่นแบบนี้มานานแล้วแหละ
ระวังตกเจ้าโจ๊ก
ก่อนที่เราจะเจอเขา
ส่วนมันลิงเลยพี่นะไม่ค่อยเหมือนคนนั่นแหละนะเหมือนจะเหมือนลิงมากกว่า ถ้าตกขึ้นมานี่ผมบอกเลยว่าเจ็บ
อาจจะ พิการไปเลยก็ได้พวกเรื่องขาดนะถ้าตกลงมาเนี่ย
โย เย
เอาอยู่ละ
ฮัลโหลฮัลโหล
นะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย จะจบ
วางให้
แป๊บเฮ้ยจะล่วง
ปนไง
ฮะ เอาบึนร
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
ถดูนี่
ไหนเล่นนี้
เนี่ยเล่นตรงเนี้ยเจ้าจุก
เล่นมานี้เล่นมานี้มันหินดิ
นี่เล่นบนหินนี่ นี่หินเรียบๆนี่ ครับเดี๋ยวผมกับพี่แฝดเนี่ยจะเข้าไปคุยกับเจ้าจุกกันนะก็ทำถ่ายว่าเป็นไงบ้าง
เจ้าจุก โอ้ย เองนี้แขนขาเองยาวมากนะพี่นะดูดิ เป็นไงบ้างช่วงนี้
นี่
เฮ้ยหลุดแล้ว
อ้าว
หลุดแล้ว
เจ้าจุก
ไหนดูให้จะดูให้
น่าจะพร้อมให้
ดูให้ มาวันแรก
เป็นไงบ้างเจ้าจุก
ไหนทำให้
อยู่ที่นี่สบายดีไหม
สบายดี
ทุกคนเรื่องนี้ คิดถึงแม่ไหม แล้วแม่ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
แม่จุกอยู่ไหนอ่ะ
ผมยังตามหาแม่น้องไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าแม่น้องไปอยู่ไหนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
คิดถึงแม่
อะไรนะจุกคิดถึงแม่เหรอ
แม่คิดว่าแม่ยังอยู่ไหมเนี่ย
อืม
เองรู้ได้ไงอ่ะ
คิดถึงแม่
แล้วที่ให้โชคลาภใครไปเนี่ยมันถูกจริงๆเลยเหรอ เขาก็กลับมาถวายของพี่นะหลังจากที่ให้โชคลาภไป
เจ้าจุกก็ไม่ไปไหนเลย
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ตอนนี้ เจ้าจุกกลายเป็นหนูน้อยที่ให้โชคลาภกับคนที่แบบว่า ดวงดีไปแล้วหลายคนนะดวงของคนด้วย นะ
อืม
แล้วหลังจากที่พวก ที่ถูกที่ได้รางวัลจากเองอ่ะ เขาได้กลับมานำถวายของให้เองกินไหม
ผมรุงรังมากผมยาวมาก ตอนนี้ ยังมีผู้หมอผีตามมาอยู่ไหม
อ่า
ก็มีพี่ FC หลายคนก็ คอมเมนต์มานะให้ผมเอาเจ้าจุก ไปให้ ผู้ทรงศีลดูแล ผมก็
ก็เขาจะ
คิดแบบนั้นทุกคนนะแต่ว่า
เฮ้ย เหมือนมีอะไรมารบกวนเราอีกแล้วนะ
ไม่มีอะไรแล้ว เป็นเสียง ของไม่ตก เหมือนไม่ได้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
จุกใคร
จุกใคร
จุกไปไหน
จุกไปไหนจุก
เอา พี่ใครวะ จุกหายไปแล้วพี่
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมเจ้าจุกวิ่งหนีแบบนั้นอ่ะ
มันแปลกๆนะ
งงมาก
อยู่ดีมีคนตะโกนเรียกหาชื่อจุก
ตะโกนดังมากว่าเจ้าจุกเอาของกูมาเอาของกูมา ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะแต่เจ้าจุกได้ยินเจ้าจุกวิ่งไปเลยพี่
วิ่งไปเลยอะแบบไม่ทันตั้งไม่
วิ่งเข้าไปอย่างนี้คือไวมากพี่
ได้มีความที่จะอันนี้เลยนะเจ้าจุกอะ อยู่กับเราเลย
เดี๋ยวนะเจ้าจุก
ได้ยินเสียงปุ๊บวิ่งไปเลย
เจ้าจุกมันไปทำอะไรไว้หรือเปล่ากิจ
นั่นน่ะดิ หรือมันจะเป็นไอ้หมอผีวะ หมอผีหรือเปล่า
ผมกลัวไอ้เจ้าจุกเนี่ยไปขโมยของเขาหรือว่าไปเอาอะไรของเขามาแล้วก็ เขาตามมาเอาคืนหรือเปล่า
ใช่อันนี้ก็น่าคิดอยู่ส่วนตรงนี้
จุก
จุก
ใครวะ
เองไปเอาอะไรของใครมาเปล่า
ใคร เรียกชื่อไอ้จุกเมื่อกี้วะ ครับพี่ๆตอนนี้ผมกับน้องกิจก็ มานั่งรอตรงใต้ต้นไม้ที่เดิมไม่รู้ว่าจุกจะมาอีกหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วมันหนีอะไรบางอย่างซึ่งเป็นเสียงออกมาโดยแบบผมไม่รู้ว่าเป็นใครเรียกหรือว่าเสียงปริศนามาจากไหน พูดออกมาดังมากเจ้าจุก เอาของกูมาเอาของกูมาคืน ผมไม่รู้ว่าเจ้าจุกเนี่ยไปเอาของใครมาหรือว่าไป ลักเล็กขโมยน้อยของใครมาหรือเปล่าพี่
ผมก็ตกใจนะได้ยินเสียงขึ้นมาแบบลั่นป่าเลยอะ
เสียงมันใหญ่แล้วก็ดังมาก ผมคิดว่าเป็นหมอผีหรือเปล่าหรือเป็นพวกเจ้าของที่มันเอาของเขามาหรือเปล่าพี่ มันหนีออกไปแบบวิ่งไปทางนู้นเลยอะ
วิ่งแบบไม่คิดชีวิตด้วยนะ
ผมเริ่มสงสัยแล้วพี่มันเริ่มมีอะไรแปลกๆที่ว่าเจ้าจุกเนี่ยมันใช่กุมารจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นเด็กเร่ร่อนทั่วไปที่เด็กเลี้ยงแกะที่
วิ่งแบบ วิ่งไปเลยอะ หลอกลวง
หลอกลวงหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้พี่นะ
พวกเรื่องโชคหรือว่าที่เขาได้มาอาจจะเป็นเพราะดวงของเขาเองหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับไอ้จุกนี้ป่ะ
ใช่เขาฟุกหรือเปล่า พี่ๆครับมันก็ทำให้เราน่าคิดนะพี่นะเรื่องแบบนี้เอาเป็นว่าต้องคอยสังเกตแล้วก็คอยขึ้นมาดูเรื่อยๆ ผมว่ามันต้องมีเรื่องที่แบบเป็นความลับแน่ๆเรื่องแบบนี้มันยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าเจ้าจุก มัน ไปทำอะไรมาไม่ดีหรือเปล่า เขาถึงตามมาเอาของแบบนั้นเนี่ย เนาะ
แล้วก็ยังสงสัยว่าเลขที่มันให้กับกูอะ มันไปเอามาจากไหน เนี่ยแหละประเด็น
พี่ๆครับรอชมดีกว่าว่าเจ้าจุกเนี่ยเป็นใครกันแน่ ที่ผ่านมาเป็นเด็กทั่วไปหรือเปล่าหรือเป็นกุมารจริงๆมาพี่เดี๋ยวเราสองคนเดินทางกลับก่อนก็
ครับ
วันนี้ ได้มารู้ความจริงบางอย่างหรือว่าความลับบางอย่างของเจ้าจุกแต่ว่ายังไม่ถือว่าชัดเจน รอดูทุกคนนะ ไปกินเดินทางกลับกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ